สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการแช่หอยลายแบบนี้นะคะ ให้เขาคายดินออกมาวิธีการคือยังไงนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็มีอยู่ 2 อย่างนะคะ มีเกลือทะเลแล้วก็น้ำประมาณ 500 ml นะคะ หรือ 2ถ้วยครึ่งนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยเกลือสมุทร 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าในการตวงน้ำทะเลขึ้นมานะคะ ปริมาณ 500 ml แล้วเอามาระเหย จะทำให้ได้เกลือสมุทรเนี่ย ปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะพอดีนะคะ ดังนั้นเราก็จะสมมุติว่านี่คือน้ำทะเลนะ แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือใช้น้ำทะเลนะ แล้วก็คนให้เขาละลาย แต่ถ้าเมื่อเราไม่มีน้ำทะเลล่ะ เราอยู่ไกลเนาะ ไกลจากมหาสมุทรเนี้ย เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ ก็คือน้ำเปล่ากับเกลือสมุทร น้ำเปล่า 500 ml กับเกลือสมุทร 1 ช้อนโต๊ะมานี้ แล้วก็เทลงไปในหอยนะคะ หอยเขาก็จะคิดว่า เออ นี่คือน้ำทะเล แล้วเขาก็จะคายพวกทรายหรือว่าโคลนออกมาหรือสิ่งสกปรกออกมานะคะ อ่ะ ละลายหมดแล้ว เราก็จะใส่ลงไปในหอยของเราเลย นี่ จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ แล้วก็หาอะไรมาปิดปากเขาไว้นะคะ ให้มันมืดๆ แล้วก็ไปตั้งไว้ในที่ที่แบบว่าสงบๆหน่อย ไม่ค่อยมีใครรบกวน ทิ้งไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราแช่หอยไว้ 4 ชั่วโมงนะคะ หอยก็จะเริ่มคายสิ่งสกปรก ไม่ว่าจะเป็นทรายหรือโคลนออกมานะคะ นี่เห็นไหม ตัวหอยกำลังคายออกมา เดี๋ยวจะล้างออกให้ดู นี่ค่ะ นี่ก็คือสิ่งสกปรกที่ตัวหอยคายออกมา จากนั้นเราก็จะล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็นำไปประกอบอาหารได้เลยค่ะ